พริกแห้งกระเทียมตำพอหยาบๆนะครับ โอเคประมาณนี้พอนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นก็นำหน่อไม้ต้มลงลวกอีกครั้งหนึ่ง หน่อไม้เนี่ยซื้อมาจากตลาดนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ตักกันมาพักไว้นะครับ มันสำหรับผัดนะครับ พริกแห้งกระเทียมที่เราตำไว้ ผัดให้หอม หลังจากนั้นก็ตามด้วยหมูสามชั้นนะครับ เมนูนี้สามารถใส่หมูก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะผัดหน่อไม้เนี่ยอร่อยอยู่แล้วเนาะ พอเนื้อหมูเปลี่ยนสีก็ตามด้วยหน่อไม้เลยครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสเลยครับด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลาครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์เล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วย พริกขี้หนูเป็นลูกโดดครับ ผัดให้เข้ากัน เมนูนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบซอสหอยนางรมสามารถเปลี่ยนเป็นซอสปรุงรสได้นะครับ อร่อยไม่แพ้กัน เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ รสชาติอร่อยตามที่ต้องการแล้วนะครับเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟละ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหน่อไม้ผัดพริกแห้งใส่หมูสามชั้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรอง ข้าวหมดหม้อแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ